ผวาพาเที่ยวครับวันนี้มาหัวหิน แต่ไม่ได้พาเที่ยวนะ พามาทำงานนั่นแหละนะครับ แต่ก็ถือโอกาสเที่ยวไปในตัว วันนี้ที่จะถ่ายคลิปให้ดูสถานที่ที่เราจะพักวันนี้คือมันน่ารักตรงที่ว่าทีมงานร้านเด็ดของ Workpoint เนี่ยฮะ หาสถานที่ถ่ายทำนะครับ ร้านเด็ดรายการร้านเด็ดก็จะมีการเข้าเช็คอินที่พักแล้วก็มีอาหารอร่อยๆนะครับผมมาสะดุดอยู่ตรงชื่อที่พักในวันนี้นะครับ ชื่อว่า พุทธรักษาใช่ไหม โอ้โห เรารักศาสนาพุทธ เราก็ต้องนอนพุทธรักษา <laughs> เข้าธีมมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าพุทธรักษาหัวหินจะสวยงาม ขนาดไหนนะครับอ่ะเข้าอุโมงค์ละไป โอ้ ที่พักสวยมากเลย ที่พักของเขามีสองฝั่งนะฮะ คั่นกลางด้วยถนนของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ฝั่งทะเลนะครับที่ ทางรายการจองเอาไว้ให้ผมจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำแต่เขาบอกว่าเราสามารถ ไปเล่นสระว่ายน้ำฝั่งนู้นก็ได้ใช้บริการได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม หน้าห้องก็มีสระว่ายน้ำนะครับนี่ อ่าห้องเราคือห้องนี้ สามศูนย์สอง
ด้านในนะครับ
ครับ ห้องน้ำ ก็จะแบ่งเป็นสองโซนนะครับ ห้องน้ำก็มีโซนเปียก ก็คือโซนอ่างอาบน้ำแล้วก็ shower นะครับ ฝักบัว แต่ถ้าจะเป็น ในส่วนของ นี่สุขา <laughs> ชักโครกก็จะแยกมาอยู่ในมุมนี้นะครับ ตั้งหาก สงบแล้วก็ร่มรื่นมากนะครับผม โอ้เฉียบเลย อากาศเย็น ไม่กล้าลงสระนะฮะ น้ำน่าจะเย็นมาก ตรงนี้ก็มีห้องฟิตเนสด้วยนะครับผม ใครที่ชอบออกกำลังกายก็มีเอาไว้รองรับด้วยนะครับ ฟิตเนสครับ และสำหรับใครที่ชอบนวดผ่อนคลายนวดอโรมานะฮะ ที่นี่เขาก็มีสปาด้วยนะครับผม แพ็กเกจของเขาก็ไม่แพงนะครับ แต่วันนี้สปาเต็มก็เลย ไม่ได้ใช้บริการนะครับ ก็มี ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอยู่ตอนนี้นะครับ ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทก็ได้สองท่านนะครับ ท่านละหนึ่งชั่วโมง ก็เป็นการนวดอโรมาผ่อนคลายสำหรับ day spa ตรงนี้นะฮะ ที่จอดรถเขาก็กว้างขวางมากนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ผมเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นฝั่งทะเล เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่าฝั่งทะเลเนี่ย สวยงามขนาดไหนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูทะเลแต่พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วล่ะ ตอนนี้ค่ำๆแล้วนะครับ หกโมงกว่าแล้ว โอ้โห ฝั่งนี้อลังการมาก วิวทะเลฮะ สุดยอด Oceanside ครับ Beach Club นะฮะ ในส่วนของ Ocean Side เนี่ยนะครับ ห้องอาหารเขาก็จะ ปิด ห้าทุ่ม last order ที่ สี่ทุ่มครึ่งนะครับผมใครที่อยากจะนั่งบรรยากาศชิลๆแบบนี้ ก็สามารถนะครับมาใช้บริการได้นะครับ ถ้าใครพักที่นี่ไม่ว่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้นะครับ ก็ ใช้บริการได้ทุกพื้นที่นะครับของโรงแรมเขาเลยนะครับ โอ้ย น่านอนมากสุดยอด กลับถิ่นฐานเราดีกว่า กลับฝั่งเดิม <laughs> พามาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ โอ้ยร่มรื่น แล้วก็สวยงามครับ กลางคืนก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ พอเปิดไฟแล้วก็ได้บรรยากาศ อีกรูปแบบหนึ่ง ตอนนี้ได้เวลามื้อเย็นนะครับ ก็ขออนุญาตออกจากโรงแรมมาทานอาหารที่แบบว่ามาหัวหินทุกครั้ง ผมจะต้องมาทานที่ร้านนี้ทุกครั้งนะครับ ไม่มีพลาดนะครับ ไม่ว่าจะพาใครมาก็ติดใจนะ พี่บอลพระดอนมานี่คือหลังๆมาเองนะฮะ ไม่ต้องพาท๊อฟฟี่พามาแล้ว คือร้านนี้ฮะ fah mui ครับ นี่อยู่ใน Walking Street นะครับผม เป็นร้านที่มีซอยเล็กๆเข้ามาเหมือนแอบอยู่ในหลืบเลยนะครับ เดินผ่านซอยเข้ามาจะอยู่ริมทะเล ก็จะติดกับร้านดังเขาเนี่ยนะฮะ ชาวเลเนี่ยนะครับผม แต่ร้านนี้เป็นร้านแบบ local local หน่อยก็คือ แกงส้มพริกนกเขาแบบสุดยอดมาก ดารงดาราแอบมาทานกันเป็นประจำ เดี๋ยวพาไปดูว่าใครมาเยือนที่นี่บ้างแล้วนะครับผมนะฮะ ไปไปดูกัน เดี๋ยวอาหารมาเดี๋ยวถ่ายให้ดู นี่คือคนแรกที่แนะนำผมมาคุณโอมเปโต้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็มาเองตลอดทุกครั้งเหมือนกันนะครับ นี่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  นี่ครับทีเด็ดอยู่ที่นี่ฮะนี่ หม้อเมื่อกี้เลย แกงส้มพริกนกเนื้อปลากระพงนะฮะ สุดยอด อืมอร่อยมาก เนี่ยอุ้งอบวุ้นเส้น โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายแค่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าผวาพาเที่ยวครับสวัสดีครับ